สวัสดีครับเพื่อนๆ ตามติดชีวิตรปภโรงงานครับ นี่ก็เช้าแล้ว เช้าแล้วเราก็กวาดครับกวาดตาม ใบไม้ร่วงนะเพื่อนๆเนาะนี่ กวาดด้านนี้แล้วมากวาดด้านนี้แล้วก็มาปิดไฟครับ ปิดไฟ สองดวงด้านหน้าประตูนะครับ พี่น้องนี่ก็โรงงานครับ นี่ จะมาดูกันครับ นี่ก็จะเป็นลานจอดรถครับนี่นี่ ก็กวาดสะอาดสะอ้านแล้วครับพี่น้องก็มีดอกไม้ทั้งนั้นเลยครับนี่ นี่ก็ดอกอะไรอะพี่น้องนี่ก็ ไม่รู้ชื่อครับเนี่ยมัน เอ่อออกประมาณว่าใต้ใบครับใต้ใบ เนาะออกอยู่ใต้ใบซุกอยู่ใต้ใบ แต่ถ้าใบร่วงเนี่ย ดอกก็จะโผล่มาแบบนี้ครับ นี่ก็จะมีศาลพระภูมิครับ ก็ใกล้แล้วครับ ใกล้จะได้ อ่าเลี้ยงแล้วครับ เลี้ยงเลี้ยงพระภูมิเจ้าที่เลยเนาะ เอาวันที่เก้าครับพี่น้องก็ เลี้ยงพระภูมิเจ้าที่แล้วโรงงานก็ปิดเนาะ ขอศีลขอพรให้เดินทาง ปลอดภัยกันอย่างนี้นะครับ นี่ก็ จะเป็นแคนาครับเนาะจะเป็นแคนาทั้งนั้นเลยครับ พี่น้องก็ เอาบรรยากาศยามเช้าให้ดูครับนี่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  ฝั่งนู้นก็กำลังสร้าง อ่าโรงไฟฟ้าใหม่ครับโรงไฟฟ้าเนาะนี่ ก็กวาดนี่ก็จะมีแอร์ นี่ครับก็จะมีประตู อ่าหนีไฟครับหนีไฟแล้วก็จะมี เอ่ออุปกรณ์ต่างๆนะครับ นี่ก็จะเป็น ท่อท่อส่งน้ำเวลาถ้ามี อะไรฉุกเฉินขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นนี่นี่ นี่ครับนี่ทางประตูหนีไฟนี่นี่ก็ทะลุออกไปนู่นเลยครับ วิ่งได้สองทาง แต่ ไม่น่าจะเกิดอุบัติเหตุแล้วครับ พี่น้องเพราะว่ามัน เอ่อ เป็นโรงกลึงทั้งนั้นครับ เป็นโรงกลึงทั้งนั้น เดี๋ยวอีกสัก แป๊บนึงผมจะพาเข้าไปดูนะครับ พี่น้องด้านในหน่อยเนาะ เดินไปเรื่อยๆนู่นก็จะมีดอกไม้ นี่ครับต้นแคนา ดอกแคนาก็ร่วงเต็มเลยพี่น้อง เอ่อบางครั้งบางทีก็ เอ่อพนักงานเขาก็เก็บไป กินกันครับเนาะ เอ่อเดี๋ยวนี้ฮิตชุบแป้งทอดครับพี่น้อง นี่แล้วก็จะมาดูมะม่วงครับมะม่วงก็จะเหลือน้อยลงแล้วพี่น้องเนาะ ลูกใหญ่มากเลยครับ นี่นี่ขนาดยังอ่อนอยู่นะครับ ยัง เอ่อเขาเรียกยังไม่เข้าไข่ครับยังไม่มีแกนเนาะยังไม่มีเม็ดอ่ะนี่นี่นี่ นี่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  นี่ใหญ่มากเลยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ โน่นให้ดูดวงเดือนนั่นเนาะนู่นยังค้างฟ้าครับ อ่าตอนนี้เป็นข้างแรมแล้วครับ นี่ นี่นี่แล้วก็จะมาดูกันนู่นก็ทะลุออกไปด้านหลังนู่นครับทำทางคืนก็จะเดิน เอ่อเลาะดูกันอยู่นู่นครับนู่นน่ะเดินเลาะดูมีสระปลาด้วยนะครับ พี่น้อง อันนั้นบ่อปลาช่อนล้วนๆครับ เดี๋ยวจะพามาดูสักหน่อยก็ได้นะครับ พี่น้องเนาะ นี่ก็จะมีมะขามเทศนะครับ นี่มะขามเทศแล้วก็มะขามนี่ นี่นี่นี่จะมาดูนี่ครับเป็นปลาล้วนๆปลาช่อนล้วนๆนะครับปลาอื่นคงไม่มีจะอยู่แล้วครับปลาตัวเท่า แขนเท่าขานี่ครับเพื่อนๆเนาะก็จะมีแต่ลูกเขา เป็นปลาลูกคอก นี่ครับ นี่ นี่เช้าๆอย่างนี้เดี๋ยวก็ตูมตูมแล้วครับไม่ใช่ไม่ใช่ป๋อมป๋อมนะครับ ดิ้นกันบับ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 เลยครับเวลา เอ่อปลาช่อนกินอาหารครับปลาช่อนกินหัวอาหารเนาะพนักงานก็จะเอามาให้กิน โน่นจะเป็นด้านหลังนู่นก็จะเป็นพวก เอ่อถังลมเป็นออกซิเจนเป็น อุปกรณ์การที่จะจะมาหล่อกลึงนี่ครับ อีกจะมีท่อน้ำตลอดสายเลย นี่ถ้าเฉพาะเดือนเมษายนนะครับ ก็จะมีน้ำแข็ง <laughs> นี่นี่คนมาเข้าแทนผมตอนเช้านี่เขาก็จะ เอ่อมาเอาน้ำแข็งไปกินนะพี่น้องเนาะ เอ่อดับ ดับกระหายคลายร้อนนะครับ เอ่อบางวัน เอ่อบางวันดีๆหน่อยเขาก็จะซื้อพวกน้ำอัดลมครับมาไว้เนาะให้พนักงานกินนี่ครับ เอ่อด้านในนี่ก็จะเป็นนี่ครับ เป็นแท่นกึ่งนี่ให้พี่น้องดูนะครับ นี่ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำผู้หญิงผู้ชายนะครับ นี่เอามาให้ดูครับนี่ นี่ครับบางคนบางคนไม่เคยเห็นนะครับพี่น้องเนาะนี่ก็ ก๊อกน้ำนี่ ก๊อกน้ำเอาไว้พนักงานกินนะครับนี่ นี่จะเป็นห้องเป็นออฟฟิศเป็น หลายอย่างครับออฟฟิศก็ด้านล่างก็มีนะครับแต่ ระดับผู้บริหารก็อยู่อยู่ด้านบนนู้นเนาะ นี่ครับนี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแท่นกลึงทั้งหมดครับเป็นพนักงานกลึง นี่ก็จะมีคนอยู่ประมาณ กลางคืนก็อยู่อยู่คนสองคนนะครับพี่น้องนี่ เห็นไหมครับ นี่งานเหล็กงานเหล็กงานเหล็ก นะ นี่ครับ นี่เอามาให้ดูกันนะเพื่อนๆนะนี่ นี่ก็นี่ก็ที่เขาเรียกว่าเอ่อหลอมครับหลอมหลอมเหล็กหลอมเหล็กให้มันแข็งขึ้นครับ นี่จะมี เอ่อที่ดื่มน้ำอีกนี่นี่ก็จะมีแท่น นี่ครับ นี่ก็เหล็กประเภทเหล็กที่ว่า ขาวๆนู่นครับขาวๆขวามือนี่ก็จะอบแล้วเนาะ นี่ก็มีแท่งเหล็กอีกน้ำมัน น้ำมันหล่อลื่นแท่นกลึงนะพี่น้องเนาะ แล้วก็นี่จะเป็นทางออก อ่านี่ก็จะเป็นห้องน้ำอีก นี่นี่ห้องน้ำครับ อันนี้ก็จะเป็นประตูครับเวลาถ้าวันหยุดก็เป็นประตูครับ อ่าเป็นประตู กดครับแต่ไม่ใช่รีโมทนะครับกดมาก็จะหยุดนี่ นี่ก็จะเป็นปลั๊กไฟ นี่ก็จะเป็นแทงพักน้ำพี่น้องเนาะแทงพักน้ำ นี่ครับแทงจะมาจากทางนู้นครับมาจากด้านนี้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  อ๋อนู้นมิเตอร์น้ำก็จะอยู่ทางนู้นครับก็จะไหลมานี่ แล้วก็มาออกปั๊มนี่ครับ ออกปั๊มนี่ แล้วทางด้านนี้ก็จะเป็น เอ่อ ไว้ขยะครับไว้ขยะด้วยแล้วก็ เอ่อเนี่ยเวลาซ่อมงานครับ เวลางานซ่อมอะไรเงี้ยตัดเล็กตัดน้อยหรือว่าเจีย เอ่อนิดหน่อยนะเพื่อนๆนี่นี่ก็ถังออกซี่กับแก๊สครับ นี่ก็จะตัดออก นี่ครับ นี่ก็เป็นด้านหลังครับนู่นก็เป็นไกลๆนู่นก็จะเป็น โรงอาหารครับโรงอาหารเนาะเวลา เอ่อพักเที่ยงอะไรอย่างงี้จะเป็นโรงอาหารนะพี่น้องนี่ นี่ก็จะ เอาพวกถ่ายน้ำมันครับ พวกถ่ายน้ำมันเครื่องจักรอะไรอย่างงี้ก็จะมากองกันไว้นี่ครับนี่ เอ่อเอ่อเศษกลึงเศษอะไรอย่างนี้นะครับนี่ นี่เอามาให้ดูครับพี่น้องเนาะ อ่ะนี่ใครใครไม่เคยเห็นโรงกลึงก็ โรงงานก็แบบนี้ครับเนาะเออโชคดีนะครับ พี่น้องขอบคุณที่รับชมนะครับ เอ่อกรุณาติดตามลุงสมพรนักเดินทางด้วยนะครับ พี่น้องเนาะ นี่ครับ สวัสดีครับ